สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์การเลือกตั้งซ่อมวันนี้นั้นนะครับท่านผู้ชมในการปราศัยหาเสียงนั้นก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งครับท่านรวมถึงที่สงขลานั้นนะเนี่ยโดยมีเอปารีณานะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหายไปไหนนานนั้นวันนี้ก็ได้ออกมาปล่อยของนะครับท่านผู้ชมแต่ของที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยไก่นะครับเพราะว่าเขาสวนฟาร์มของเขานั้นโดนยึดไปแล้วก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยเอปารีณาในขณะที่ขึ้นไปเวทีหาเสียงนะครับท่านผู้ชมของพรรคพลังประชารัฐที่แถวสะเดาจังหวัดสงขลานั้นแล้วก็ได้มีการตะโกนถามนะเนี่ยโดยอันนี้เขาก็บอกว่าปารีณาปล่อยของบนเวทีปราศัยใหญ่แต่ไม่ใช่ปล่อยไก่นะ2ตัวไม่มีนะของประยุทธ์ที่สงขลานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชวนเปลี่ยนรัฐมนตรีพาณิชย์จากราคาหมูแพงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยตีงูให้กากินหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นก็ได้มีประชากรบางส่วนนะเนี่ยบอกว่าเอ๊ะคิดถูกหรือคิดผิดหรือเปล่าที่เอาเอปารีณามาขึ้นเวทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะได้คะแนนอย่างถล่มทลายทะล่วงทะโลยเลยนะครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมโดยมีการซัดนายจุรินทร์แห่งพรรคประชาธิปัตย์โทษฐานพูดจาไม่น่ารักอัดลุงป้อมลักวิ่งชิงปล้นกลางแดดนะครับท่านผู้ชมอุ้ยทำไมมาต่อว่าอะไรวะเนี่ยป้อมของผมได้วะเนี่ยลักวิ่งชิงอะไรกลางแดดนั้นนะครับท่านผู้ชมอย่าว่าแต่ลักอะไรวิ่งอะไรเลยนะเดินยังไม่ค่อยรอดแล้วนะเว้ยเฮ้ยจะให้เขาไปวิ่งเหรออ๋อไม่ใช่ก็ไม่อาจแน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆได้มีการตะโกนออกไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดย ลุงป้อมพูดว่านายกทำงานหนักให้เรามาหลายปีพูดถึงผลงานลุงตู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผลงานของพรรคอะไร เป็นของงานของพรรคอะไร เป็นพรรคอะไรประมาณ3รอบนะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งนองมองอยู่แบบนี้อะไรของมันวะเนี่ยประชาชนทั้งหลายที่นั่งดูอยู่นะก็เงียบกริบนะครับท่านผู้ชมแต่ละคนก้มหน้าลูดมือถือก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยมาทางด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านผู้ชมเอปารีณาโผล่หัวกระบาลก็ได้ไปถามว่าเป็นของงานของพรรคอะไรแล้วก็ตะโกนแบบเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมพรรคอะไรพรรคอะไร โอ้ยก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยมึงขึ้นเวทีทำไมไอ้ไม่ใช่ก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยดอกสุดท้ายนั้นบอกว่าหมูมันแพงแพงไหมแพงไหมกูจะไม่รู้เหรออ๋อไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยดิฉันก็อยากนะเนี่ยเอปารีณาบอกว่าอยากจนตัวสั่นแล้วนะแต่อยากจนตัวสั่นที่ว่านี้ก็คืออยากจะให้ปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปนะครับท่านผู้ชมโดยลั่นว่าอยากเปลี่ยนรัฐมนตรีพาณิชย์ไหมเรียกเสียงปรบมือวงเล็บนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยปรบมือนะปรบมือไม่ใช่เอาตีนมาปรบกันไม่มีดิฉันก็อยากนะคะอยากอะไรของมันวะไม่ได้บอกเว้ยเฮ้ยดิฉันก็อยากนะคะไม่ใช่ขี้ฟ้องนะ แต่อยากหมูมันแพงมันอยากเลยมันว่าพูดจาก็ไม่เข้าหูประชาชนไม่น่ารักฝากทุกท่านไปยังพวกพูดไม่สร้างสรรค์ด้วยนะครับอุ้ยตายแล้วตายแล้วมาต่อว่าพลเอกประยุทธ์ของผมไหมวะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าไม่น่ารักฝากทุกคนถึงไอ้พวกพูดไม่น่ารักไม่สร้างสรรค์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะไปในสันขวานหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอ้าปากต่อนะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏภาพเอปารีณานั้นกำลังอ้าปากนะเนี่ยแต่ว่าผมจะทำให้ดูนะก็กลัวท่านทั้งหลายกินข้าวอยู่นะมันจะเอาสารอาหารเลยนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้โอ้ยเอาออกดีกว่าครับท่านไม่ใช่อะไรเดี๋ยวปรสิตซากส่วนของไวรัสนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันจะเป็นเชื้อจุลินทรีย์อะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวมันจะมาติดในโทรศัพท์ของผมทีนี้ก็อาจจะเรือหายวายป่วนกันได้ครับท่านไม่มีโทรศัพท์ไว้อัดเรียงแถลงเรียนข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยตอนนี้นั้นการหาเสียงของพลังประชารัฐนั้นดูเหมือนว่าจะมีการถูกโจมตีนะครับท่านผู้ชมในกรณีที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นได้ไปปราศัยเมื่อวัน2วัน3วันก่อนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยบอกว่าให้เลือกคนรวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าอย่าไปเลือกไอ้พวกเสาไฟฟ้านั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่าน ส่งผลให้ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ออกมาดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวครับท่านโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี้ซึ่งก่อนที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลกับประยุทธ์นั้นนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นก็เป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกแล้วไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรคครับท่านแล้วก็ได้บอกนะเนี่ยชัดๆนะหมดเวลาเกรงใจแล้วนะสำหรับประยุทธ์นี้ประกาศจะไม่หนุนร่วมกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมทำไปทำมาอย่างที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อได้เคยออกปราศัยเวทีอะไรแล้วว่าหลังจากที่ไทยรักษาชาติโดนยุบไปนะครับท่านผู้ชมเวทีประชาธิปไตยและสักอย่างนั้นก็บอกว่าไอ้พวกเผด็จการต่างๆนานานี้ ปากมันก็จะอีกแบบนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเลือกอะไรกันได้แล้วนั้นมันก็จะมาจูจีกระดูกกระดีกันได้อย่างไม่หยุดยั้งแต่อันนี้จุรินทร์มาอีกแล้วเว้ยมั่นใจตลอดนะมึงแต่แพ้อีกไหมไม่มีโดยจุลินทรีย์มีประโยชน์ในยาคูจุลินนี้มีประโยชน์หรือไม่ไม่แน่ใจแต่มันมั่นใจว่าคนใต้เลือกคนดีมากกว่าพวกใช้เงินพร้อมกับคุยโวหรือเปล่าไม่แน่ใจผู้สมัครตนดีกรีนักเรียนนอกนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้บอกว่านอกไหนนะเนี่ยนอกโรงเรียนเปล่าวะไม่ใช่นะไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นนักเรียนนอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นนักเรียนนอกนี่มันจะเอ้ยมันเท่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมผมก็นักเรียนนอกนะเนี่ยไปเรียนเขมรมาใช่ไหมวะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เคยเยี่ยงไกลเข้าไปเรียนที่มาเลเซียเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นนักเรียนนอกหรือเปล่าส่วนเพื่อนผมมีคนนึงนะก็นักเรียนนอกของแท้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้นอกที่ว่านี้มันนอกโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับท่านแล้วก็ได้ออกมาโจมตีอย่างงู้นอย่างนี้หรือไม่นั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่จุรินทร์โวประชาธิปัตย์ส่งผู้สมัครดีกรีนักเรียนนอกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูวะจบการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วก็ที่ประเทศอังกฤษโอ้ยอังกฤษตางูเหรออ๋อไม่ใช่อ๋อที่ประเทศอังกฤษแล้วก็บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผืนนะครับท่านชาวสวีทั้งหลายแหล่นั้นถ้าเกิดยังเลือกกันได้ลงนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ชีวิตใครชีวิตมันก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปในขณะที่ผมกำลังจะ พูดถึงเรื่องอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้สายตาผมนั้นดันเลื่อนไปเห็นอะไรวะเนี่ยข่าวของหมูแพงนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันมีเรื่องจตุรงคสันนิบาตเว้ยเฮ้ยวันประหลาดมหัศจรรย์โผล่เข้ามาในจอแล้วโดยจระเข้อันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนแต่ไรนั้น พวกหนังพวกอะไรนี่ก็จะเป็นของสงวนหรือป่านะก็จำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้หลังจากหมูแพงเว้ยเฮ้ยก็มีการหนุนให้คนไทยบริโภคเนื้อจระเข้แทนเนื้อหมูโหยตูมึงอย่าเพิ่งอ๋อไม่มีโอ้ยให้บริโภคให้แดกเนื้อจระเข้แทนเนื้อหมูคุณค่าทางโภชนาการเพียบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านโดยอันนี้ส่งเข้าประกวดมาจากข่าวสดนะครับท่านผู้ชมโดยศรีราชาฟาร์มหนุนคนไทยบริโภคเนื้อเข้โอ้ยแทนเนื้อหมูช่วงราคาแพงชี้คุณค่าโภชนาการเพียบแล้วก็เผยว่ามีผู้ร่วมร้านค้าหลายแห่งขอเป็นตัวแทนจำหน่ายในห้างแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งครับท่านโดยตอนนี้นั้นแฮชแท็กแบนทั้งแผ่นดินนั้นไม่ใช่แบนดิเว้ยเฮ้ยแพงโว้ยทำไมกูเป็นแบบนี้วะเนี่ยขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมพอดีเมื่อกี้เปิดมาเห็นหน้าประวิตรแล้วก็ได้ไปฟังประวิตรนะเนี่ยพลเอกประวิตรของผมนั้นหรือว่าเจ้าป้อมท่าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นนะครับท่านผู้ชมร้อยวันพันชาถามรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ว่าจะสนับสนุนประยุทธ์ต่อไปไม่รู้ไม่เบอร์ไม่รู้มันไม่เคยรู้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการออกบอกมาว่าประวิตรนั้นจะไปขึ้นเวทีหาเสียงนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกเอ๊ะประวิตรมันจะเดินขึ้นเวทีได้ยังไงวะเนี่ยต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนึกว่าจะใช้แบบระบบไฮดรอลิกนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะโทรไปติดต่อเหลือเกินให้เอาไอ้รถตักดินน่ะแพ็คเข้ามานะครับแล้วก็ให้ประวิตรมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นไปปล่อยมาแล้วก็ล่วงคาเวทีเลยหรือไม่อย่าไปทำนะมันดีไอ้ไม่ใช่มันไม่ดีเว้ยเฮ้ยโอ้ยลืมคำว่าไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปแต่หลังจากที่ประวิตรขึ้นเวทีนั้นก็รู้สึกว่าจะพูดเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผ่านมาเนิ่นนานเหลือเกินแม่มึงไปถามอะไรก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าหลังจากที่ประวิตรนั้นได้พูดประมาณ5นาทีนะครับท่านผู้ชมที่ผมได้ฟังนั้นรู้สึกว่าจะมีสาระมากกว่าประยุทธ์พูดมา 7-8 ปีหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจอีกแล้วว่ะแต่แน่ใจว่าตอนนี้เฮียตือส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมขึ้นปราศัยอ้อนวอนชาวสะเดาช่วยหาเสียงการันตีพปชรทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ได้มีการชู3นิ้วนะเนี่ยตอนแรกผมก็ตกใจเว้ยเฮ้ยว่าทำไมเฮ้ยเนี่ย ประวิตรกับธรรมนัสมันไปอยู่กับไอ้หมอวรงค์แล้วหรือเปล่านั่นเพราะหมอวรงค์ก็มีการชู3นิ้วแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะแบบไหนดีวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ธรรมนัสก็ชูประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจเมื่อวานมันชูทำไมวะอ๋อที่ไหนได้ในเขตเลือกตั้งภาคใต้นี่มันได้เบอร์3นะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องชูแบบนี้หรือว่าแบบนี้หรือว่าแบบนี้ดีวะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นถ้าเกิดแบบนี้นั้นในกรุงเทพหลักสี่นั้นเมื่อคืนก็เป็นของสุรชาติเทียนทองนะครับท่านผู้ชมโดยได้ทำการปราศัยเป็นครั้งแรกก็ต้องจับตามองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ขณะเดียวกันนั้นคุกรุ่นไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นี้โดยถ้าเกิดแพ้นั้นก็อาจที่จะคลากระสังได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวสำหรับในการเลือกตั้งพื้นที่ภาคใต้นั้นแต่ถ้าเกิดชนะก็ไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมแค่ได้คำว่าเสมอตัวก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อะไรก็ดีวะเนี่ยเปิดมาเจอพี่โบหิวแสงนะครับท่านผู้ชมโบณัฐาสอนน้องรู้จักเคารพให้เกียรติป่วนงานรับปริญญาคนอื่นเป็นตนก็ไม่รับเข้าทำงานนะครับท่านผู้ชมโอ้ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพูดยากนะเนี่ยแต่ก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ากลุ่มไหนเหมือนกันนะเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลชังชาติหรือเปล่าไม่รู้นะบอกให้คุณโบเนี่ยไปเปิดธุรกิจก่อนแล้วค่อยออกมาแถลงไม่ใช่แถลงอะไรเรื่องนี้บมที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นตนเองก็ไม่รับเขาทำงานอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะเนี่ยให้มาปองดองกันไว้นะปองดองกันไว้นะรักกันไว้เถิด รักกันไว้เถิดเถิดแล้วก็เถิดแล้วก็เปลี่ยนข่าวไปใช่ไหมก็ใช่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำหลังไรดีครับท่านส่วนตอนนี้เอาอีกแล้วเว้ยหลังจากที่นายจุรินทร์นั้นมั่นหน้ามั่นโหนกอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็รู้สึกว่าพลังประชารัฐนั้นจะ ทำให้ประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ภาคใต้ได้หรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยรอบนี้นั้นผมดูแล้วว่าเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์นั้นรู้สึกว่าจะมีราศีราคีใช่ไหมวะราศีน้อยกว่าพลังประชารัฐนะเนี่ยเฮ้ยหรือพลังประชารัฐจะมีราศีน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ไม่แน่ใจนะโดยจุรินทร์อย่าไปยอมประวิตรอย่าไปยอมเหมือนกันนะสู้ด้วยกันไม่ใช่สู้เข้าไปอย่าได้ถอยกัดกันให้ตายไม่มีอันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยอันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือนายนิพนธ์บุญญามณีแห่งพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้ปราศัยเดือดแต่ไม่รู้ว่าเดือดแค่ไหนมันไม่ได้มีเขียนบอกองศาเว้ยเฮ้ยซัดตะกะเลือกคนรวยผูกขาดอำนาจลั่นหมดพลเอกพรรคก็ยุบนะครับท่านผู้ชมตายแล้วตายแล้วแต่มันยังอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่เนี่ยหมายถึงใครนะเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดสมมติหมดยุคพลเอกพรรคก็ยุบนะเนี่ยโดยถ้าเกิดมาต่อว่าพรรคไหนต่อว่าไปนะอย่ามาต่อว่าไอ้เบือกป้อมนะไม่ใช่โอ้ยตายแล้วไม่มีเฮียอะไรเลยครับท่านก็ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์อีลุงตุงนางไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมบ้างด้านนายจุรินทร์นั้นก็ออกมามีการโจมตีหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยบอกว่าพรรคการเมืองบางพรรคนั้นได้เคมคนละครึ่งคนละแข้งนี้ไปเป็นของตัวเองนะครับท่านผู้ชมในขณะที่เมื่อวานเอ๋ปารีณาก็บอกว่าเบื่อกันไหมคะทุกคนก็เงียบกริบนะครับท่านผู้ชมหมูแพงไหม มึงไปเลี้ยงไก่ไปซะไม่มีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมนึกยังไงก็ไม่อาจบอกได้ว่าเอาเอ๋ปารีณามาขึ้นเวทีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ขอพูดนอกเรื่องแป๊บนึงนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นสสผู้สมัครว่าที่สสในเขตจังหวัดสงขลาไอ้พื้นที่สะเดาที่เอ๋ปารีณาลงไปนั่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นประวิตรมานะผมก็อาจจะปรบมือนะแล้วก็อาจจะให้เกียรติในการขึ้นไปขับไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมไอ้ที่รถตักทรายตักดินอ่ะแล้วก็ตักให้ประวิตรขึ้นมาเดินขึ้นมานะลุงป้อมพอเดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็มาตักมันใส่ขึ้นเวทีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรกัดกันไปกัดกันมาไม่หยุดยั้งและพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคุยโม้คุยโตคุยโว้อวดหรือป่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมบอกให้เลือกคนดีอะไรต่างๆนานานี้ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติเลือกคนรวยอะไรแบบนั้นนะพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาสวนใครคนหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดจะเลือกตั้งก็เลือกคนรวยนะเนี่ยดูอย่างนายชวนหลีกภัยสิแม่มึงเอ้ยมันก็จะยกชวนหลีกภัยมาอย่างเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแม่ขายพุงปลาอะไรต่างๆนานากาแฟสักแก้วไม่เคยเลี้ยงได้เป็นนายกถึง2สมัยอะไรนี่ก็เป็นออกมาจากประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมซัดกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ let it be ช่างมันไปก่อนดีกว่าครับท่านส่วนตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงนโยบายไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านผู้ชมเมื่อสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เรืองอำนาจจากการที่ซบไก่ยี่ห้อย120ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวานนี้ นายไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับ อดีตรองนายกสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะระหว่างปี 52 ถึง 53 แล้วเนี่ยที่ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนั้นเมื่อวานก็มีการออกมาโผล่หัวกับบานขึ้นเวทีพรรคประชาธิปัตย์สำหรับนายไตรรงค์นะครับท่านผู้ชมอดีตรัฐมนตรีช่วยหลายสมัยอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยรัฐมนตรีต่างๆนานาตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับได้มีการออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติการเมืองกลับไปเป็นแบบเก่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติทักษิณอะไรกลับมานั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเพราะหลังจากผมได้ฟังแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็รู้เลยนะเนี่ยอ๋อไอ้พรรคนี้มันกลัวทักษิณชินวัตรอย่างเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็แก่จะแลลางลงแล้วก็ยังกลัวทักษิณอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็อาจจะเป็นมาตรการในการหาเสียงนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติในหนทักษิณนั้นกระแสก็อาจจะไม่มาครับท่านส่งผลให้รอบนี้นั้นผมต้องหันไปเชียร์พลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมให้มันกัดกันให้ไอ้นั้นหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจว่าก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมีพรรคอนาคตใหม่นั้นไม่ใช่ไม่มีแล้วเว้ยก้าวไกลนั้นก็ไปเรียกก้าวไกลส่วนก้าวไกลนั้นก็ประวิตรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อไทยส่งเข้าประกวดด้วยหรือเปล่าภาคใต้นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าฝ่ายไหนจะเข้าวินแต่ถ้าเกิดสมมติฝ่ายรัฐบาลยังจะเข้าวินอีกนี่ผมก็ต้องหุบปากเงียบไปนะครับท่านผู้ชมก็จะไม่แหลงอะไรแล้วครับท่านอยู่อย่างจุดๆแล้วก็อันนั้นอย่างจุดๆไปเหอะนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้โฟกัสจิรกุลก็ได้ออกมาสวนจุกครับท่านหลังบรรดาผู้บริหารให้เด็กแนบรูปรับปริญญาสมัครงานนะครับท่านผู้ชมก็ทำเอาทวิตเตอร์ร้อนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยโฟกัสจิรกุลออกมาโพสต์ข้อความหลังมีกระแสการไม่เข้ารับปริญญาและฝ่ายที่เป็นเจ้าของบริษัทหลายรายออกมาพูดว่าใครมาสมัครงานต้องแนบรูปตอนรับปริญญาด้วยนะครับท่านผู้ชมน้องโฟกัสก็ได้บอกว่า ถ้าต้องแนบรูปสมัครรับปริญญาแล้วที่ผ่านมาเรียนไปทำไมถ้าแนบรูปนี้ต้องดูเกรดไหมคะถ้าแนบรูปนี้เพิ่มเงินเดือนไหมคะถ้าแนบรูปจะทำให้ทำงานดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วลุงมีรูปรับปริญญาไหมคะอ้าวเฮ้ยไอ้ลุง มึงอย่าเพิ่งยิ้มเนี่ยโฟกัสถามไม่รู้ลุงตัวไหนบอกลุงเฮ้ยมีรูปรับปริญญาไหมคะแล้วก็ทำไมทำงานไม่ค่อยดีเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดไม่มีรูปต้องโดนไล่ออกและคืนเงินเดือนย้อนหลังนะคะเขียมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากโฟกัสจิรกุลครับท่านแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าไอ้ลุงตัวนั้นมันคือใครนะครับท่านผู้ชม ก็โอ้ยอาจจะเป็นไอ้พวกไอเดียสมองฝังชิปหรือเปล่านั้นไปเลี้ยงไก่ด้วยนะไม่มีว่ะแต่ปล่อยไก่อยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยก็ต้องจับตามองต่อไปแต่ตอนนี้นะเนี่ยราศีของการที่เป็นอะไรวะของประวิตรเนี่ยราศีนายกจับแล้วนะเนี่ยพลเอกประวิตรของผมอย่าไปยอมนะเนี่ยหลังจากที่ผ่านมานานเหลือเกินนักข่าวก็ไปถามไปป้อนมึงตอบนะประวิตรก็จะบอกไม่แล้วไม่แล้วเอารัฐบาลก็จะไม่รู้อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าหูไม่ได้ฝาดอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวเมื่อเช้ามารีเพย์ย้อนฟังอีกทีนั้นประวิตรพูดรู้เรื่องได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องน่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ธรรมนัสก็ออกมาโต้แล้วนะครับท่านผู้ชมว่าไม่เคยดูถูกคนจนย้ำพรรคพลังประชารัฐไม่เอาดีใส่ตัวไม่เอาชั่วใส่คนอื่นโอ้ยสะใจสะใจ โดยสโลแกนนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าธรรมนัสหมายถึงใครนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยธรรมนัสโต้ไม่เคยดูถูกคนจนย้ำพรรคพลังประชารัฐไม่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะครับอันนี้ก็อาจจะหมายถึงพรรคใดพรรคหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะที่มีการเลือกตั้งเมื่อตั้งแต่ช่วงนาตาปีนั้นแพ้ไม่มีคนเลือกมาตลอดนะครับท่านผู้ชมยิ่งมาสมัยมีดร.ทักษิณชินวัตรขึ้นมาในปี 44 พรรคไทยรักไทยถือกำเนิดขึ้นมานั้นโอ้ยพรรคที่มันเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านนั้นก็แพ้ไม่มีทางเลือกนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ต้องไปบอยคอตการเลือกตั้งก็ไม่รู้อีแหลงผือดีครับท่านก็ถูกใจนะครับท่านผู้ชมถูกใจไหนๆก็จะเหลือไอ้สองพรรคนี้แล้วนั้นผมก็ต้องเชียร์นะเนี่ยแต่เชียร์ใครนะก็ต้องเก็บไว้ในใจนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เดี๋ยวจะทัวร์ลงก็อาจที่จะทำให้ซวยได้ส่วนเมื่อวานนี้ จุรินทร์ปลุกคนชุมพรคืนความเป็นธรรมให้ลูกหมีเอาแล้วเว้ยทำไมสายตากูดีกับเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้วะเนี่ยโดยจุรินทร์ปลุกคนชุมพรคนชุมพรบอกไอ้เวรกูนอนไม่ตื่นที่ไม่ใช่โดยจุรินทร์นะครับท่านปลุกให้คนชุมพรคืนความเป็นธรรมให้ลูกหมีที่ไปเดินถืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเนี่ยคู่กับไอ้เทือกเมื่อช่วงนาตาปีสมัยที่มันยังไปเป่านกหวีดอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมลั่นประชาธิปัตย์ต้องสูญพันธุ์ไอ้ไม่ใช่ลั่นประชาธิปัตย์ต้องต่อสู้กับอำนาจมืดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามืดแค่ไหนครับท่านเลยที่มันไปร่วมกับเขานี่ใช่หรือเปล่านะเนี่ยป้าข้างบ้านผัวลุงถามมาผมบอกว่าไม่ใช่นะหรือจะใช่นั้นว่าไม่รู้เหมือนกันว่ะนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการตอบคำถามบอกป้าท่านไปนะครับท่านผู้ชมว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยก็ปล่อยให้ป้าเขายังคลางแคงใจอยู่เรื่อยไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยสถานการณ์การเลือกตั้งรอบนี้ถ้าเกิดสมมติภาคใต้นั้นประชาธิปัตย์ไม่ได้แม้แต่เก้าอี้เดียวนั้นก็อาจจะส่งผล ล่วงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นจะเกิดอะไรขึ้นท่ามกลางตอนนี้นั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกล้วยตกแถวเขตหลักสี่เยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมผมอยากจะไปตัดเอาปีกล้วยมาบ้างเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าตรงจุดไหนนะครับก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องเอปารีณาขึ้นเวทีตะโกนถามชาวบ้านชาวช่องหมูแพงไหมทุกคนก็เงียบกริบนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนั้น เป็นผู้สมัครบอกว่าเอ๊ะทำไมมึงอย่าไปขึ้นนะเดี๋ยวคนไม่เลือกกูหรือไม่นั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน